นี่ทางทำ <coughs> สุกลคาตา ก็ อันนี้ก็สบายกำลังหน่อยเพราะว่า ศรัทธาญาติโยม ถวายค่า เสลี่ยงขึ้นมา 1,000 บาท เลยทำให้ได้ ประหยัดค่ากำลังขึ้นมาหน่อยเพราะว่า เมื่อวันก่อนก็ไปถ้ำกาลศิลามาก็ทำให้ยังเจ็บขาไม่หาย เพราะว่า ต้องใช้กำลังที่จะ <coughs> ขึ้น เขา กาลศิลาก็ทำให้ยัง เจ็บขาไม่หายเลยตอนนี้ก็ว่า ให้ได้ นั่ง เรียง ขึ้น อุปาอุปาอุปาอันนี้มันเต็มแล้วนะอุปามันมีเต็มแล้ว อุปาอุปามันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว มันเต็มอุปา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 
ओके बढ़ावा तो बोलो
อุปาอุปานะมันฟูนั่นน่ะ ขึ้นไปข้างบนอุปา ขึ้นไปข้างบนก่อน มันขึ้น
आगे लग चल दो। ओके ओके अब आगे ले
โอเคขยะ stop stop เนี่ย โอเคโอเคเดินไปดอกมัน เหนื่อยมั้ง โอเค
เอ้บ้า บ้า เอ้บ้า रिक्स देना।
เอาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเนี่ยเต็ม เต็ม นี่ทำ ที่สำเร็จอรหันต์ของพระ สารีบุตร อ้าวขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเพราะว่านี่มันเต็ม เดินออกกำลังกายหน่อย <laughs> ขึ้นไปข้างบนมันเต็ม ใช่นี่เป็นที่พระสารีบุตรท่านสำเร็จอรหันต์ ราคาตา เป็นถ้ำคางหมู คางหมู ที่พระเจ้าแสดง สุกร ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน สุกรนี่เป็นมนตรา จะขับสิ่งไล่สิ่งชั่วร้ายเนี่ยนี่ เป็นภาษาบาลีภาษา ทิเบต ทิเบต หรือว่ามนตรา จะทำให้สิ่งชั่วร้าย ไม่ก้าวก่าย ไม่สามารถเข้าใกล้ อ๋อมันเป็นซอกหินธรรมดาเนี่ย หินธรรมดา
มีเขาปิดทอง
อ๋อ แขกเขาโกหกว่าเป็นที่นั่นของพระมหากัสสปะแต่ความจริงมันไม่ใช่มันห่างอยู่นี่ไปต้อง50 กิโล แขกก็โกหกไปมั่ว อันนี้ก็เป็นที่วางสมบัติ เวลาพระราชาก็ดีเวลาเศรษฐีก็ดี อาจจะต้องวางทรัพย์ไว้ตรงนี้เพราะว่าถ้าใส่หมวกไปใส่เครื่องประดับไปเนี่ยพระเจ้าจะไม่แสดงธรรม
อ๋อ
ก็ต้องวางแม้แต่พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าเสนิโกศลเนี่ยมาฟังธรรมก็
ก็วางไว้กัน
เอา วางไว้ตรงนี้จนสุดท้ายอำมาตย์เอาไปให้ลูกอ่ะ ก็จะกลับไป ที่ไหนได้เขาเอาไปหมดแล้วเครื่องทรงเครื่องประดับ สุดท้ายเข้าเมืองไม่ได้ก็เลย อันนี้ก็เป็นการสร้างเจดีย์
ศาสนา
เป็นการสร้างเจดีย์ สร้างเจดีย์ โอ้โหหลวงปู่สุดยอดเลย หอดเลยวันนี้ <laughs> หอดเลย หอดเลย หอดเลยหอดเลย
ลูกประคำ อาจารย์ ลูกประคำลูกมาก่อน
นิมนต์นิมนต์
माला आपका
เป็น บันได ไปขึ้น ที่ พุทธเจ้าองค์คันธกุฎีของพุทธเจ้า สกุ เป็น สำคัญธรรมชาติ อันนี้เป็น หัวอีแรงภูเขาหัวอีแรง สกุอย่างนี้
नमस्ते बाबा।
มีประชาชน เต้มาเต้ ฮะ โอ้อันนั้นเขาสวดประจำเราไม่ได้สวดประจำ เราไม่ได้สวดประจำนะ นี่ก็มี
ลองปนั่งนู่นไหม
บ้างไหมล่ะ
นั่งไหม
บ้างได้นั่งได้ก็บ้างนั่งไปดูดิ เอาไปปูไปปูมีปูไหม เอาไปปูไปปูข้างล่าง
โอเค
เป็นมนต์คันธกุฎีของพุทธเจ้า นี่ก็มี พระรามะมี
รองเท้านะครับ
ประชาชน มา บูชา มากมาย ที่ บนคันธกุฎีของพุทธเจ้า เป็นสถานที่สำคัญ